ค่ะคดพอคดแม่าสาม้อลเนี่ค่อนะอันนคุพ่อคุแมูนพอคดแม่สิบดอนค่ะสิบดอน,ดอนจริงๆอ่ะทุกคนริงๆอล้วใหม่มากไม่มีตำหนอิ<笑><笑>ผมขของ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายทุกทุกคนน่าจะเนาะเมื่อนี้กับมาพบพอกับเลิฟ d ีเด h a ช n นลคือเก่าเนาะพี่นอนะ้องเนาะเมื่อนี้น้องออมพาทัวร์จากพี่น้องน้องออมพาทัวร์ในซิดนีย์น้อพี่น้องเนาะอ่านางกัะเชพาชมรอบๆแล้วกับพาไปชอปปิง้งพี่น้องติดตามชมกันได้เลยจ้า My own silhouette. I'm getting stronger. Step by step, the clock is ticking. But there's no time for me. I've been flying from town to town. I've been flying from town to town from London to Taiwan I've been all around Trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. Sound ทุกคนค่ะทุกคนค่ะสิกนจ้าสูงไหมเข้าไปพอ <c oughs> สิกน 50ดอน,นี่ค่ะคดพอคดแม่ผูกอค่ะหรอนี่นะคะอันนี้คื <c oughs> อคดเข้าคดแม่ผูก1 0ดอนคดพอคดแม่1 0ดอนค่ะ1 0ดอนจริงๆค่ะทุกคนนี่ช้นลใหม่มากไม่มีตำหนิผมช้อ